ทุกคน แม่น้องมิวพอตอนจูบมันเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสกูสุคนเนาะมื้อนี้ก็มาพอกับแม่น้องมิวคือเก่าเนาะอ่ะแม่น้องมิวก็สิพาทุกคนไปหาเห็ดอีกคือเก่าแหละทุกคนเนาะมื้อที่สองของเห็ดออกเนาะทุกคนอ่ะไปเบิ่งตามห้องเฮานี่แหละบอนแม่น้องมิวเก็บเมื่อวานนี้ที่ว่ามันยังน้อยเนาะไปเบิ่งพร้อมกันในป่าก็สิยังมืดแน่เนาะนี่พ่อแม่น้องมิวมาตั้งแต่เช้าๆแต่เช้ามืดมืดเนาะทุกคน นี่แหละห้องน้ำแม่น้องมิวอ๋อทุกคนมาพอลีนี่นี่พอดีงามเลยเนาะนี่ทุกคนนี่เนาะมืดแห้งมืดแห้งอืมกำลังงามเลยเห็ดอันนี้ซ้ำนี่พอดีงามเนาะกำลังงามเลยทุกคนกำลังงามเลยบานสำนีพอดีงามเนาะเพราะว่ามันเป็นเห็ดที่ดอกน้อยเนาะนี่อืมดวงดีค่ะทุกคนคันน้อยกว่านี้นี่แม่นบ่เห็นแล้วนะเมื่อวานนี่แม่น้องมิวเขามาซองอยู่เนาะแต่ว่าบ่เห็นเมื่อวานนี่ก็มานะมองเนี่ยแต่ว่ามันยังน้อยเนาะบ่เห็นมันตื่นเต้นแห้งทุกคนเนาะอ่าทุกคนแม่น้องมิวพอตอนจูบมันเนาะเบิ่งนี่ทุกคนพอดีงามเลยเนาะพอดีงามคักนี่ออกออกในดินทรายเนาะสิใหญ่แหน่จังหน่อยหมู่นี้หมู่ใหญ่เติบนะทุกคน โอ้ยเมื่อยเหือไหลไข่หย่อนเนาะอ่ะทุกคนเก็บเรียบร้อยแล้วหมู่แรกของแม่น้องมิวเนาะนี่ในกระตานี่เนาะพอแกงอยู่ทุกคนนี่ อืม อาจจะไปเบิ่งหมู่ใหม่เนาะหรือว่าไปเบิ่งหมู่ที่เฮาเก็บเมื่อวานนี่เนาะ ไป ยังน้อยอยู่ทุกคนบ่ทันได้ขึ้นพอดีเลยนี่ ว่าบ่ขึ้นขึ้นอยู่น้อยหนึงเนาะนี่โผล่ขึ้นมาอยู่น้อยหนึง แต่ว่า แม่น้องมิวก็สิได้จิ้มเลยแหล้วเนาะ คันเราบ่เอากับคนอื่นเอาแล้วนี่ แม่นบ่ นี่ ออกมานอกใหญ่ส่ำนี้ก็คือสิดีอยู่ดอกเนาะ นี่ นี่เด้ทุกคนเนาะ พอดีงามได้ส่ำนี้เนาะ หัวเหนียวหัวย้องเบิดนะ ทุกคนนี่พอดีงามเนาะแม่น้องมิวจังว่า เฮ็ดขี้กระเดือนเนาะเพราะว่ามันอยู่ในครัวขี้กระเดือนแบบนี้เนี่ยบ่เห็นซ้ำหนึ่ง ปลาตัวนี้คืองามแท้ อยู่เป็นจุ่มเลยเนาะ ดอกนี้บักใหญ่มันเลย อืม มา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 เก็บน้ำกันนี่ เบิ่งแน่นี่กำลังออกน้อยๆหนึ่งจะเลาะแต่ใช้ละมา
ข้อยฮักก็มาเดี๋ยวนี้ย่างมานี่แหละ
อืม บ่ทันได้เนาะ มามามาเก็บน้ำกันนี่แหละเคลียร์เบิ่ง แถวนี่แหละ ยังน้อยๆหนึ่งนี่ ต้นเบิ่งนะบ่ทันได้เบิ่งนะเคลียร์เขาเบิ่ง ว่านี่คอยก็เลาะหาหน่อไม้แน่ เลาะเบิ่งเฮ็ดนำก็ไปเลาะขึ้นเทิงก็ไปเก็บหมู่หนึ่งอยู่เทิงกันเน่าเบิดบ่มีไผเลาะได้จังหวะ นี่หันบ่เห็นเมื่อวานนี่ อืม จะเลาะลงไปเบิ่งทางจิ๊บเจ้านำบ่ตุ้ย เออตอนนี้ก็แม่น้องมิวเก็บเรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนเนาะแม่น้องมิวก็สิพาเลาะขึ้นเทิงอีกเนาะนี่มาเบิ่งแม่น้องมิวเก็บบางอย่างนี่ นี่ อืม ก็รวมกันทั้งหมู่ก่อนเก็บพังเบิ่งนั้นเนาะก็พอดีพอแกงนะทุกคนเนาะเออสิเลาะขึ้นอีกจักหน่อยเนาะ แม่น อ่าแม่น้องมิวก็ เลาะขึ้นเทิงอีกจักหน่อย เนาะ โอ้ มาแต่เช้าๆเนาะ จน ขีดตะเวนแย่ละ ยังบ่ทันได้เมื่ออยู่เด้อ อ่ะ หลังจากที่เลาะขึ้นมา หน่อยหนึ่งเนาะ บ่เห็น แม่น้องมิวก็สิได้ เมื่อเฮือนเนาะกลับเมื่อแต่งกินแต่งยาก่อนเนาะเพราะว่านี่ก็สวยแล้วเนาะ ขีตะเวนก็ขึ้นสูงแล้วมาตั้งแต่ห้าโมงพุ่นนะทุกคนเนาะเฮาก็สิเมื่อหากินข้าวกินน้ำก่อน จังไปเลาะใหม่อีกรอบหนึงเนาะทุกคนเพราะว่ายังอีกฝั่งหนึ่งแม่น้องมิวว่าท่านได้ไปเลาะเนาะไป จนตะเวนขึ้น <laughs> บักสูงมันเนาะ จ้าผักกะแยง แดดออกแล้วเนาะ อ้าโธ่ มันนี่แฮกสิแห้งกว่าเก่าก็จาก นี่หอดเทือนหอดซ่านแล้วทุกคน อืม
เอามาเองค่ะ
อืม
ได้เหรอ
อ่า
เอาก็ชามใหญ่หรือชามน้อยชามน้อยกูใช่
ทุกคนแม่น้องมิวมาหอดเทือนแล้วเนาะ อืม
แค่ก็ไปเอาเขาไปได้ว่าจิขายแค่ว่าแค่เรื่องนะพออายผ่านกูนี่
อืม พอดี ได้อยู่ ได้อยู่พ่อแกงเนาะทุกคนนี่ แต่งามๆเลยนี่ มามาขูดซอยกัน เนาะ เห็ดบัวนี่หอมได้คือเห็ดบัวหัวเดือนหกเนาะ
ไอ้ปวดออกเลยนะมองแล้วมันก็ออกไอ้ปวดพี่หวาน
บ่ ออกจนเกี่ยวเขาแล้วบ่
อืม ได้แล้วมันออกนี่นะ
อยู่อันนั้นเด้ส่งพายในวางโพดกระปูด
มันโกกระดงเนาะ
บ่อยู่กระปูดบ่จักกระปูดคืออาจารย์นั่นแหละ
โอ้กระปวดกระจายยับไปพุ่น
อืม
บ่ออกมาว่ามันใส่คุ้มขี้ย่างจะปลาวาย
บ่ออก
บัดนี้นี่ดิ นครเฮ็ดออกนี่ดิก็ไผ่
บ่ออกบ่เห็น
ออกอยู่แล้วนครขี้ขี้เดือดออกนะมันเคยออกแล้วก็ออกมาใส่นี่ นี่
ทางเฮาอะมันออกหมู่บ่ใหญ่ทางเขาอันใดเป็นหาเป็นคอ
ก็ ว่าวดินทรายมันได้ดินทราย
ยังคือเก่า อืม
เออ มาหาดูกินดูเฟ่กับกูบ่ได้มาก เฝ้าแล้วก็เลิกได้ตอนนี้ยังอยู่ ข้างไหวกูโบที่กับกู
โอ้เริ่มปาดสมละ
เอาโก้โก้โก้ กูมาแทงกินที่
เอาข้าวไปให้อีห้อยแน่มันหอกมันอยากกินข้าวนะ
แต่ละทำทำเป็นหรือเปล่า ทำทำ ทำ
เรียบร้อยถ้วยมาละ
ทำเลย
สวย
อืมจะแซ่บค่ะ
แม่นบ่ได้เห็น แม่มีบ่เห็น โอ้ยล่ะ ตัวตัวกูตัว ตัวไหนมันมันเน่า
เรียบร้อยทุกคน
แล้วมันคือมันหกเดือนแต่หนังหก
ไอ้ทุกคนกินข้าว
มันจะมีอ่ะ เอาไว้หันได้อีดอกมันเมา
มามามากินข้าวบัดนี้
เอาเห็ดเอาทำยังไปเขามา
มามามาใส่แล้วถั่วเอาบวงเอาบวงมาสดนี่ ลงมือก่อนนะนี่หิวข้าวอย่างเลย อืม ครับ อืมใบหมูตุ้ม ก้อยเฮ็ดเนี่ย
ข้าวจะกินบ่ได้เด้อเก็บจุกเก็บ
สุดยอด
กันเด้
เสียบริเฮ็ดอันนี้นะ
อืม ก็ถึงบอกบ่กินบ่ใช่
สีคือกันดอกน้อย ดอกง่ายนะ
อืม มาแกะอันนี้แก่บ่จังเลยน่ะ นี่แกะมา
อยากกินข้าวแห้ง
มันจะอัดด้วยบ่ได้เนาะ นักห้อยอยู่
เอามา อร่อยมากมาก
กินของได้
หลังจากที่แม่น้องมิวกินข้าวกินน้ำเรียบร้อยเนาะแม่น้องมิวก็สิขอจบวิดีโอนี้เพียงเท่านี้นะทุกคนขอบใจหลายๆทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะฝากติดตามในคลิปต่อไปในเด้อทุกคน